ต่อเนื่องที่อีเวนต์ใหญ่ของ GMMTV ครับ กับ GMMTV STARLYMPIC 2023 เรียกว่านักแสดงทั้งค่ายเขามาแข่งขันกีฬา เขามาเดินพาเหรด แล้วก็ส่งท้ายด้วยคอนเสิร์ตเจ๋งๆด้วยบรรยากาศสนุกสนานขนาดไหนเก็บภาพมาให้ดูแล้วครับ
GMMTV ขอขนทัพนักแสดงกว่า 100 ชีวิตหอบความสุขมอบให้กับแฟนๆเป็นของขวัญส่งท้ายปีกับ GMMTV STARLYMPIC 2023 เนรมิตพื้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี ให้มีทั้งความสุขความสนุกและความมันไว้ด้วยกัน เริ่มจากขบวนพาเหรดสุดแพรวๆจากทัพศิลปินสังกัด GMMTV ที่เรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นฮอลล์ไปเลยค่ะ ก่อนที่จะชวนกองเชียร์ทุกคนไปหรรษากับการแข่งขันกีฬาแมตช์กระชับมิตรของ 2 ทีมอย่าง Lightning Cheetah และ Shadow Eagle กับ 3 ชนิดกีฬาสุดมันบาสเกตบอล แบดมินตัน และฟุตซอล และปิดท้ายความสนุกความสุขด้วยคอนเสิร์ตแบบ non-stop ที่จัดเต็มแสงสีเสียงกว่า 1 ชั่วโมงครึ่ง งานนี้เรียกเสียงกรี๊ดเรียกความฟินกันไปทั้งฮอลล์
รักเธอแม้จะไม่ได้เป็นอย่างใครคนนั้นที่เธอนั้นมองรักเธอ